สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ ตุ้มโฮมมื้อเช้านะคะ ทุกคนเมนูอะไรบ้างเนาะนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะ รับชมคลิปไม่ข้ามด่านนะ อย่างน้อย 5 นาทีขึ้นนะคะ ตอนนี้ป้าก็ ออกมาแล้วร่วม ทานข้าวนะคะ เมนูง่ายๆบ้านๆของเรานะ ป้าจะแจ้งข่าวอะไร คอยติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาดา ทำไมวันนี้ไม่มีกับข้าวมีน้ำน้ำเหรอไม่ได้ทำอะไร
แกงมั่วเจ้าไม่มีเหรอแกงมั่วเจ้า
แกงชะอม
มีแกงซดน้ำนะ
แล้วไม่เช้าไปวัดแกง
ปกติมาต้องเห็นนะแกงชะอมนะ
อ้าว
อาทิตย์นี้มาพอเห็นมา
การกินน้ำเยอะนะ
โอ้โห
เห็นไหมจ่ามาอาทิตย์นี้ไม่ได้ซดน้ำเลย
อันป้าดาแกงอะไรสมุสาวนี่
แกงดอกแค่เสื้อหมู
ลงมาแกงแต่เช้า
แล้วพี่
เออมารวมขันเติมแกง
ปลานี่ไม่ผิดหวังที่เราซื้อมาแซ่บแซ่บป้าแซ่บหมกปลาแซ่บ มันน้อยปลา
มันคือปลา
ปลาสร้อย
ปลาสร้อยลูกน้องของปลาอะไรนะปลาซิว
ปลาซิวปลาสร้อย นี่อร่อย
ปลาเพิ่นเลยว่าเคยว่าปลากระติ้ง
ปลากระติ้งจะปลาเขาเลย
จากปลากระติ้งปลาน้อยปลายิ่ง
อร่อย
ชิมที่ว่ามันซุป
ตลาดนัดมานอนเหรอ
ตลาดนัดคุณเลือกคำอยู่บ่เคยมานี่นะ
อันนี้ก็มีถุงเดียวนั่นแหละเขาเลย
เขาก็หมดพอดี
ป้าดาเขาขายต้นไม้มาเลยว่ะ
มันต้องมีกระดาษรอง
วันที่20
มันติด
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เนาะ
จ้ะ แม่นแล้ว วันที่19
ตอนเช้าต้นไม้ตอนเย็นหมอลำตลาดนัดอ่ะ
เราต้องลาตลาดนัด
คุณทำนะ
เรือบนเรือ
ตลาดนัดต้นไม้ ทุกวันที่6กับวันที่20น่าจะประมาณนี้อ่ะป้า
มันจ้างหมอลำมา
หมอลำน่าจะแบบเปิดวิก
เขาเปิด
คนจ้างมาเปิดวิก
ไม่ได้เกี่ยวกับคน ตลาดนัดต้นไม้มันมีทุกของวันนะ
หมอลำเป็นพี่หกจริงหรือเปล่า
กุญแจเลยจ้ะ
ขึ้นป้ายป้ายหรือเปล่ามาดู
นี่ก็เป่าแล้วก็ตาเหรอ
ป้ายพี่หกอะไร
เสียงอีสาน
อะไรก็ได้
เสียงอีสานไม่สุด ยายที่เขาจะไปเสียงอีสาน
ไปเถอะไปเถอะ แม่จะไปพากันตื่นสายกันล่ะ
ไม่คอยพอได้ไปเพราะอุทยาคิดมันอยากไป
เดี๋ยวพาไปนะ
นั่นแหละเดี๋ยวพาไป
ป้าไปเต้นหน้าห้าง
ไปเปาคุณยก
ทำไมมีรอย
ปาก มาไหนอ่ะ
มาป้ามันนั่งคุกจุก
แซ่บไหมเสือ ไม่ขมนะอย่างเงี้ย ไม่ขม แต่ตอนนี้ลวกตอนที่ ทำมันเนี่ยมันได้ล้างอีกรอบนึงหรือเปล่า
ล้าง
ล้างจนปลาเต็มบ่อให้เราอ้อมเดียว
ล้างแล้วมันไม่เห็นหงเนาะ
เห็นแต่ลูกปลา
ก็ล้างจะล้นจะหม้อไปเลยอะ
ล้างออกครึ่งหนึ่งหรือเปล่าย่าเนี่ย
มันอันนั้น
หายากนะปลาน้อยๆอร่อย
เออหายากอีหลี
สังเกตดูป้าชอบกินปลาเล็กปลาน้อย
มันเหมือนปลาอะไรนะ ปลาเนื้ออ่อนๆนะ
เพราะไม่ขม ถ้าปลาซิวมันจะขมๆมันกินยาก แต่อันนี้มันไม่ยากนะ
ปลามันน้อยนะแต่น้อยโคตร แล้วเอามือมาวางที่นั่ง
คลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
พี่เกลือแม่ค่ะ
ตอนเช้าเลยเหรอ
เนี่ย แล้วตักใส่ถุงแล้วมันไม่เหลืองนะ
เขานั่งหลับพาเก้าอี้เฝ้าแอน
ไม่เหลืองแต่เอาไว้ข้างนอกเหลือง
แอนจะมาป้ากลับเถอะ ออเดอร์จาก6เป็น3จาก3เป็น6แล้ว สลับออเดอร์แอนก็ได้
เหลืองนะแต่อันนี้มันก็ไม่ได้ใส่ถุง
อุ้ย อ่ะขอคือป้าเลย เอ๊ะค่ะคือป้านะนี่ทำไม
ปากดูมั้งว่าแดงยัง
ปาดดูว่าสีอะไรบ่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ
ผักกาดนี่ว่า
แซ่บ
สวยเฉยเนาะใส่บ่อใส่ท่อแล้วสวยเฉย งามเฉย
ไม่น่าเด็ดเอาแบบนี้ต้องดู
แบบไม่เกิดเนาะ
กล้วยก็เริ่มสุกอร่าม
ไม่เด็ดเหมือน
โฟง
เขาเลยไปงอกใหม่มาเนี่ย
ถ้าเด็ดนะมันยังละโป่งเงา หามันอยู่
แต่ไม่ได้เต็มแต่ว่าไม่ได้ยัดเต็มแล้วด้วยโจมมาก ยังไม่ได้เอาสารมาเลย
อาหารเช้านี่มันจะหาที่ไหนไม่ได้
แซ่บ
หมกปลาหมกปลาผัก ข้าวแคบแบบนี้
ผักกับพริกดึง เปิดบางเลย
ข้าวข้าวสวยพอดีเลย
ไปปลูกไอ้มืดนะ ตอนนี้ ดูผัดกินข้าวมายิงนะไม่เรียบร้อย
วันนี้เหรอ
ทำเสร็จแล้วจะไปทำบ้านไม่อ้วนไปเลย
ซื้ออันนั้นพร้อม ไม้
<laughs> เข้าไปทำบ้านพี่อ้วนก่อนเข้ามาทำบ้านค่อยก็ได้ ถ้าโทรมาเมื่อเช้า
โอ้ น่ากินมากเลย
แม่จ้างนะ
ยังไม่
แอดมินแอนทำน้ำพริกปลาทูนะฮะแล้วก็น้ำปลาอะไรน้อยๆเล็กๆเนี่ยนะ
อันนี้ปลาอะไรนะ ปลาสดิ้งปลาจักปลาเพลอ ปลาซิ่วน้อยป้าซื้อมาเมื่อคืน ก็เลยออกลูกปลากัด
เป็นลูกของปลากัด
แมนบ่
ลูกของปลาร้า
บ่แมนปลายังจาจะว่า
ปลาซิวปลาซิว
มันบ่แมน
ซิวอ้าว
แล้วไม่
บ่แมนปลาซิว
แล้วไม่ได้เรียกป้ามากินข้าวเรียกป้ากินข้าวยัง
เรียกแล้วเอากับเมื่อกี้นี่เด้ไอแอนมันเอิ้น
ซ้ำอีกเสือนี่
เอิ้นบอกว่ามาเด้อมาเด้อเปิดประตูเสร็จแล้ว เออยังไม่ได้ไปเลยโย เข้าไปไวเข้าไปมา เข้าไปเร็วมากแล้วก็แต่งตัวจะออกมาแล้วนี่ บางครั้งนั้นจะขำๆกันเนาะก็เขาจะบอกว่าลูกพี่ค่อยโทรมาแล้ว
ป้าพูดใช่ไหม
ป้าพูดขำๆ
ป้าพูดเลยแอนเป็นลูกพี่ ตลอดเลย
เขาจะเรียกแอนมาเป็นลูกพี่เขา
ขนาดจะไปกรุงเทพยังต้องรออนุมัติเหรอ ป้าจะไปกรุงเทพต้องรอแอดมินแอนอนุมัติ
เราไม่ยกอันนี้ออกบอก
พอดีบอกว่าไม่มีใครอนุมัติ
เรายกออกไหมเราจะได้นั่ง
แล้วแต่
เพิ่นไม่อยู่บอกประดา
ใคร
ถ้าเพิ่นอยู่เขาก็ไปมอบเพิ่นเลยแล้ว
เพิ่นไปบ้านม่วงอยู่น่าจะไปทำบุญน่าจะนิมนต์
ไม่ได้ไปไหนมาไปวัดอ๋อ
ไปใส่บาตรพระเดินหน
เอากินข้าวกับมังนัดบอก
จ้ะ
กินข้าวกับมังนัดบอก
เออแล้ว เลิกค่ะ เลิกค่ะ
เดี๋ยวว่าจะแกงไงพี่แอน
ไม่รวย
เดี๋ยวอย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่งเด้อเคลียร์พื้นที่ก่อน
โอ้อะไรนะเห็ดหอม
เต้าหู้เห็ดหอม มีน้ำจิ้มไหม ไม่ต้อง
อันนี้ก็ห่อข้าว
กินได้เลยบ่
พวกมีแล้ว
แป้งติด
อ้าวกินข้าวแล้วแตงติดคอ
บอกพวกแอดพวกมิวแล้วบอก
เรียกแล้วให้หมิวนอนเถอะเดี๋ยวหมิวก็ลุกมากินเอง
เรียกแล้วมิวไม่มามิวรอกินพอแม่
กินข้าวกับบังนัดนะแม่เราบอก
ตอนนี้แม่ทำภารกิจอยู่
ยาชีบอกกินข้าวกับบังนัด
เสือมาทางนี้เสือ
เอาอ่ะ
นกฟ้าก็ได้เด้นกฟ้าก็ได้เด้
มีคนกินข้าว
ย่า นัด
มันหวานหวาน
ปาดผักพี่น้องเอ้ย
อันนี้ผักมาจากไหนเนี่ยผักเนี่ยคุ้นๆยังเลยอ่ะ
ผักประดา
เก็บมาจากไหนนะช่วยที่มันคุ้นๆอยู่แถวไหนเนี่ย
ในท่อ
นี่ไง
ข้อวัว
ผักจากข้างคอกวัว
ผักธรรมชาติ
น่าจะหวานเนาะ
มันแซ่ๆสักหน่อย
อะไรนะสนับสนุนจากคุณยูโร
ล้างเลยใช่ไหม
อันนี้เอาจากนี่ ที่ใหม่ๆนี่เอาจากท่อ
มีหลายจุดเหรอ
เขาเพาะหลายจุด
เมล็ดพันธุ์จากพี่ยูโร
สนับสนุนจากคุณยูโร
คงต้องแซ่บแน่ๆเลย ขอบคุณนะครับ
เต้าหู้
มาเลยสิ
หมูทอด
หมูทอด หมูเจ
อร่อย
กินข้าวกับสับปะรด
กินข้าวมาจากวัดแล้วยังมากินน้ำมูอีกได้
มันนัด
แล้วมันจะแกงไม่ใช่เหรอพี่แอน
มันจุกเกิน
ชูเชิญเลย
มันจุกเกิน
สั่นแล้ว
มันแกงก็ได้ต้องกินอย่างเดียว
สุกเกินเนี่ย
กินมันน่ากับเขาลงเบิ่ง
อืม
อร่อยนะยาชิ
สิลองเบิ่ง มาแรงสิได้แห้งไปเบิ่งหมอลำนี่
เฮ้ย
แม่บอกเขาจะไป
ฟอนฟอนน้ำ
หมอแรงนี่แล้วหมอแรง
ฟอนอาหารนะ
ศาสตร์ก็มีแล้ว
จ่าไปหรือเปล่าจ่า
แผ่นเสียงนั้นนะพี่เสือ
จ่าไปหรือเปล่า
ว่าไปเบิ่งหมอลำ
จ้าสิกลับแล้ว
อ๋อ
อะไร
เติร์ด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 
เขาชื่ออะไรนะ
คืนนี้เราได้เข้าหลังเวทีด้วยนะ
อันลูกแพร่นะบ่มันอยู่น้ำอยู่บ่
ย่า
ทำไมเราถึงได้เข้าหลัง
อันอยู่เสียงอีสานนี่แล้วมันอยู่น้ำ
อยู่เสียงอีสาน
อันหมอน้อยๆนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเจ้าของเพลงนี้ต้นฉบับอยู่วงเสียงอีสาน
ย่าอาทิตย์จะไปดู
คืนนี้มาด้วย
เสียงอีสานคืน
เหรอโอ้ได้เบิ่งแล้ว
เสือทักไปหาเขาแล้วว่าจะขอไปสัมภาษณ์หลังเวทีเขาอนุญาต
แบบนี้ต้องตามไปด้วย
อีกคูซีฟ
บ่อ๋ออีหลีนะ
นักร้องนำของเสียงอีสานอ่ะ
เหรอ
มันเข้มเป็นหม่องระยะที่มาโทกัน
ใส่ชุดเพชรเลยใช่ไหมเนี่ย
เขาอ่านชื่อภาษาอังกฤษเสือไม่ออกเนาะเขาก็เลยถามว่าชื่อคุณอะไรคะบอกช่อง YouTube เสือพาไปอ๋อโอเคค่ะยินดีค่ะ ต้นฉบับที่ก็เรียกว่าลำสิ้นแคบ เพลงนี้ต้นฉบับอะ อยู่วงเสียงอีสานชื่อเพลงว่าลำสิ้นแคบ เพราะว่า คือนักร้องใส่สิ้นแบบ สิ้นพอดีตัวแล้วมันรำท่าอื่นไม่ได้มันเลยได้ท่าเดียวคือย่อขาลงอย่างนี้
ใช่
เป็นที่มาของลำสิ้นแคบ
จะกระดุกกระดิกก็ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ย่อขาได้อย่างเดียวนิด
หวานกว่าของค่อยอีกนะของเจ้ามันสับมันสุก
เริ่มเป็นคนแก่กันหมดแล้ว
พอเราจะเอากล้วยไปวัดย่า
คอยกินตั้งแต่เด็กแล้ว
ไปวัดบอกก็เลยไม่ได้เอาไป
ย่าคอยกินตั้งแต่เด็กแล้วที่แม่บอก คอยกินตามแม่กินมะม่วงกินกับข้าวแต่มะขามนี่ไม่กิน
คอยทวงว่า
คอยบ่มักมะขาม
เอาไปได้ยี่บ่ย่าไปไม่ได้ถวายแล้วนี้ เป็นกล้วยกระถิ่นไปไม่ได้แล้วเขาก็จะซื้อมาเดี๋ยวของว่า
ผลไม้ทุกอย่างกินกับข้าวได้
วันนี้สรุปคือจะแพ็คของมาแอน ทั้งวัน ประมาณกี่ออเดอร์
กี่ออเดอร์ฮะ
จะได้ทำใจ
เยอะ 50
ไม่ถึง100ใช่ไหม
ไม่ถึง
อ๋อ
คนละกล่องสองกล่อง
2 ชั่วโมงไม่เกิน
อืม
พรุ่งนี้ก็เรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนนะแต่ว่าเดี๋ยวจะขออนุญาตป้าแจ้งป้าให้ทราบก่อน
อืม
ทางหมู่บ้านจำปาดงจะตัดหญ้าตรงสนามกีฬาโค้งๆเห็นไหม ที่หญ้ามันสูงขึ้นท่วมหัว
อืม
ตรงนั้น
แต่เมื่อกี้ไปเห็นเขาตักข้าวอยู่
แล้วเขาแล้วทำยังไงมันห้ามไปนั่งบ่
ตัดหญ้า
วันนี้เขาจะให้เก็บข้าวออกแล้วก็พรุ่งนี้เขาจะตัดหญ้า
ทีมอสม
ทั้งหมด
ขออนุญาตป้าไปร่วมกิจกรรมกับเพื่อน
ทั้งอสมทั้ง
คอยจะไปตัดหญ้า
ช่วยกัน
คอยเอาเครื่องไปตัดหญ้ากับเพื่อน
เราก็เอาไม้กวาดเอา
หญ้าคือเราอยู่หมู่บ้านเนี่ยอย่างน้อยถ้าเขามีกิจกรรมเราอย่างน้อยน้องเสือเนาะ สักวันหนึ่งเราไปทำกิจกรรมกับเขา
ตั้งป่า
แล้วเขา
ทำไมเรานั่งอยู่เจอแดดพอดีเนี่ย
มาซื้อแล้วเขาพูดถึงนี่ว่าเขาแจกกัน